พลเรือโทเสมาสุวรรณโชติประธานชมรมทหารผ่านศึกสัตหีบเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีชมรมทหารผ่านศึกสัตหีบครั้งแรกณสำนักงานชมรมทหารผ่านศึกสัตหีบอาคารอเนกประสงค์สวนกรมหลวงชุมพรหนองตะเคียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีคณะกรรมการและสมาชิกชมรมประมาณห้าร้อยคนเข้าร่วมประชุมมีนาวาเอกดวงพึ่งสุรินทร์เลขานุการชมรมจัดลำดับการประชุมตามวาระที่กำหนดไว้พลเรือโทเสมาสุวรรณโชติกล่าวว่าการจัดประชุมในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนับว่ามีความสำคัญต่อการดำเนินงานของชมรมทหารผ่านศึกสัตหีบอย่างยิ่งเนื่องจากต้องมีการรับรองระเบียบชมรมตามที่คณะกรรมการได้เห็นชอบในร่างระเบียบที่ได้มีการจัดทำไว้และเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์จึงให้สมาชิกประชุมใหญ่ได้ร่วมกันพิจารณาและมีมติเห็นชอบให้ใช้เป็นกติกาในการดำเนินงานของชมรมประกอบกับในวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึกจึงได้มีการกำหนดจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารผู้เสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและอธิปไตยของชาติ